ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆหมาดีใจจะได้ไปเที่ยว จะได้ไปว่ายน้ำไอ้ดูหมาโอ้พี่จีดีใจพี่จีดีใจใช่ไหม ดีใจจุดๆเลยใช่ไหมจะไปได้ไปเที่ยวเนี่ยฮะ ดีใจใช่ไหม ไปลงมา ลงมาจะไปเที่ยวอ่ะ ขึ้นรถเหรอเอาลงมาก่อนสิขึ้นที่นอนทำไมล่ะ เอาลงมาโอ้ย แล้วดู ข้าวจีทำขาเตียงหัก จีทำขาเตียงหัก เนี่ยหนูทำใช่ไหมพี่จี จีใครทำเตียงเนี่ยเตียงหักเลย เดี๋ยวไปเตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัว เตรียมตัวเตรียมตัว ดีใจไหม ดีใจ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  เฮ้ยดีใจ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  ดีใจจะได้ไปเที่ยว ดีใจปุดๆเลยเว้ย ดีใจปุดๆเลย ดีใจดีใจดีใจ เอาดีใจไปไหน เอามาขึ้นรถดิ ขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถแล้ว แหวนขึ้นรถ แหวนขึ้นรถไอ้ รอนะ รอนะนั่งรอ นั่งรอ ข้าวจี จะไปว่ายน้ำใช่ไหม ดีใจอะดิ มีน้องแมวไปด้วยนะครับสองตัวไปอาบน้ำ มีน้องแมวสองตัวพี่จีพี่แผน ดีใจหรือเปล่า พี่แผนนะพี่จีอะดีใจ เลยครับ Let's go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  จีจะไปไหน ว่ายน้ำให้มันคุ้มนะลูก <coughs> ว่ายน้ำให้มันคุ้มนะ เข้าใจไหม ต้องว่ายน้ำให้คุ้มๆ นะ นอนสบายเลยใช่ไหม ดีใจเกิน ดีใจ ดีใจกระดอกกระเดี้ย จะได้ขึ้นรถ จะได้นั่งรถ ดีใจมากๆ เลย แต่ละตัว ว่ายน้ำให้มันคุ้มนะ อย่าไปวิดน้ำหมดสระของเขาล่ะ เข้าใจไหม <coughs> ว่ายน้ำนะ ให้ว่ายน้ำ ไม่ได้วิดน้ำ สระบุรี สระบุรีก็มีสระว่ายน้ำแล้วนะครับ สระว่ายน้ำของน้องหมา เดินทาง 20 นาทีก็ถึงนะครับ มาถึงแล้วจ้า กำลังเข้าไปข้างในกัน เข้าไม่ลึกนะครับ ข้างหน้านี้ก็ใช่แล้ว ประตูสีส้มๆ โอ้ บรรยากาศครับ บรรยากาศครับ ไว้เจอกันตอนลงสระนะครับ เลอะไหมเนี่ย จะเลอะไหมเนี่ย ขี้ตมไหมเนี่ย
ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย